สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็มาดูหินด้านหยาบนะครับของหินลับมีดนะครับ ตราตาและกับตราห้าเสือนะครับ ไม่แน่ใจว่า หินด้านหยาบนั้นทุกท่าน ได้ใช้กันบ่อยหรือเปล่านะครับบางท่านอาจจะไม่เคยใช้เลยนะครับเพราะว่าเนื้อมันจะหยาบมากนะครับแต่มันก็ยังจำเป็นนะครับสำหรับการใช้ ในการตั้งคมมีดนะครับ ใช้ในการตั้งคมมีดเราต้องใช้ หินที่ บางที่มันมีดที่เรามีความ มีรอยบิ่นหรือมีคมที่สึกมากๆนะครับถ้าเรามาใช้ด้านละเอียด240 กริตนะครับ มันก็อาจจะช้าเราก็อาจต้องใช้ด้านหยาบไปก่อนนะครับเพื่อตั้งคมก่อน ในวันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงหินด้านหยาบนะครับอันนี้ตราตานะครับ หลายคลิปผมจะไม่ค่อยได้พูดถึงด้านนี้นะครับจะพูดถึงเฉพาะด้านที่เป็นด้านละเอียด เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่บางทีเราอาจจะต้องใช้เวลาที่มีการตั้งคมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับอันนี้เป็นมีดของช่างไทยเรานะครับ ใช้ด้านหยาบ ในการตั้งคม นะครับมันจะกินเหล็กค่อนข้างจะ ดีมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเสียงค่อนข้างดัง เวลาที่เรารับ อันนี้เป็น ตราตานะครับจะไม่ลื่น กินเหล็กดีนะครับด้านหยาบกินเหล็กดีใช้ในการตั้งคมมีด เวลาที่เรา มีดมันคมมันสึกมากๆเราต้องใช้ ด้านนี้นะครับในการตั้งคม หรือเวลาที่มีดของเรามีรอยบิ่นนะครับเราต้องการที่จะ ลบรอยบิ่นให้ ได้เร็วขึ้นแล้วก็ใช้ด้านนี้นะครับด้านหยาบ แต่เสียงของมันก็จะค่อนข้างดังนะครับเมื่อเสียงมันดังมันก็จะรู้สึก แสบแก้วหูหน่อยหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าที่วางหินของมันจะ ไม่ค่อยนิ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะก้อนหินหรือว่าเป็นเพราะที่วาง บางทีอาจจะเป็นเพราะหน้าหินอีกด้านหนึ่งผมยังปรับหน้าได้ไม่ดีนะครับเวลาวางมันก็จะ ทำให้หินมัน มีการขยับ เวลาที่เราตั้งคมมีดนะครับ เราพยายามรักษาแนวคม ให้ดีนะครับ แนวคมให้ได้ ถ้าหากว่าเรารักษาแนวคมไม่ได้ มันก็จะทำให้ มีดของเรามีรอยมากจนเกินไปนะครับ และก็ทำให้ มีดตั้งคมได้ช้า พยายามรักษาองศาของคมมีดนะครับ ตอนนี้ลองลูบๆดู ถ้ามันเกิดเบอร์แล้วหรือว่าได้คมแล้วนะครับ เรารับด้านนี้มันจะไปถึงจุดตัด แล้วเมื่อถึงจุดตัดของคมมีด มันจะทำให้คมมีดมันจะ พับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีดมันมีความแข็งมากๆ มันก็อาจจะไม่ รู้สึกพับมากนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าคมมันเอียงไปอีกด้านหนึ่งแล้ว ถ้าหากว่าถึงเรารับได้คมได้เต็มที่นะครับ ได้ถึง คมมันตัดกันแล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นมีดที่ ความแข็งไม่มาก เราจะเห็นว่ามันจะ พับไปได้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้มัน เริ่มจะ มีเบอร์เกิดเบอร์คือรอยตัดตรงนี้ นะครับ คมมีดมันเริ่มจะ รู้สึกว่ามันพับไปอีกด้านหนึ่งแล้ว อันนี้คือตราตานะครับ รับดี นะครับ กินเหล็กดีนะครับ ไม่ลื่นสำหรับด้านแข็งนะครับสำหรับใช้ตั้งคมมีด ต่อไปผมจะใช้ตราห้าเสือนะครับ ด้านหยาบเหมือนกัน ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ค่อยได้ใช้ เราจะใช้เฉพาะด้านละเอียดนะครับ ก่อนที่ผมจะใช้งานผมจะ ทำการ แต่งขอบหินซะก่อนนะครับ เพราะว่าที่เขามาขายเขาไม่ได้แต่งขอบมาให้นะครับ มันก็จะมี ขอบมาที่ค่อนข้างจะคมนะครับ เวลาเรารับบางทีอาจจะเกาะคมมีดได้ หรือบางทีอาจจะทำให้ ขอบของเราบิ่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรา ก็จะแต่งขอบ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูคมด้านที่ผม ตั้งคมด้วยมีด ด้วยหินตราตานะครับ ก็จะได้ แนวคมประมาณนี้ อาจจะเป็นแนวไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เป็นมีดที่ผมรับมาหลายครั้งแล้ว แต่อันนี้ผมมาตั้งคมใหม่ นะครับ ก็จะเห็นรอยที่ หินกินเหล็กค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจน อันนี้เรารับด้วยด้านหยาบ นะครับตอนนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับผมลองถูๆดูแล้วแต่ยังไม่ได้รับจริงๆจัง ตอนนี้คมมันก็ พับมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ หินก้อนต่อไปคือหินตรา ห้าเสือในการรับอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นการตั้งคม ความแข็งพอๆกันนะครับแต่ว่าห้าเสือผมรู้สึกว่ามันจะ ออกลื่นนิดนึงรู้ว่าเป็นเพราะผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับด้านหยาบ แต่ตราตานี้ผมเคยใช้มาบ้างแล้วนะครับด้านหยาบ แต่ห้าเสือเพิ่งจะใช้เป็นครั้งแรก มันก็เลยรู้สึกว่าจะมาจอกลื่นๆนิดนึง นะครับเดี๋ยวลองรับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็ยังรู้สึกว่ามันจะลื่นๆอยู่ ผมจะใช้แผ่นปรับหน้าหินทำการ ขัดข้างหน้ามันออกก่อน เพื่อบางทีเขาอาจจะเคลือบอะไรไว้ทำให้มันรู้สึกลื่นเวลาเรารับครั้งแรก จะลองดูใหม่นะครับ รู้สึกดีขึ้นนะครับ จะไม่ลื่นเหมือนแรกๆแล้ว ก็อารมณ์ในการรับจะคล้ายๆกัน อารมณ์คล้ายๆกันนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะแข็งกว่าตาตานิดนึง ก็คือ ตามที่สังเกตดูหน้าหินของตาตาจะหลุดง่ายกว่านะครับ สำหรับด้านหยาบ เมื่อหน้าหินมันผัดง่ายมันหลุดง่ายมันก็จะทำให้ รับหิน รับมีดไปได้เรื่อยๆนะครับมันจะไม่ รู้สึกว่ามันลื่นแต่ถ้าหากว่าหน้าหินมันไม่ค่อยผัดหน้ามันก็จะทำให้รู้สึกว่าลื่นนะครับ ห้าเสือเนี่ยจะออก หิน จะค่อนข้างรู้สึกแข็งกว่านิดนึง แต่ก็ยังกินเหล็กได้ดีถ้าคล้ายๆกัน กินเหล็กได้ดีคล้ายๆกัน นะครับ ด้านหยาบนี้ก็คือเอาไว้สำหรับ ใช้ในการตั้งคมนะครับ ตั้งคมนี้แล้วก็ลบรอยบิ่น ไม่แน่ใจว่าเสียงที่เข้ากล้องนะครับ เสียงที่ในเวลาลับมีดแล้วมันเข้าไปยังกล้อง ไม่แน่ใจว่าเสียงมันมีความแตกต่างกันไหม แต่ถ้าหากว่าเราฟังจากเสียงสดๆ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ นะครับ บางท่านอาจจะมองว่ามันลื่น ที่จริงมันก็ไม่ถึงกับว่าลื่นนะครับ ก็จะกินเหล็กได้อยู่ แต่ว่ามันจะออกแข็งๆหน่อย เวลาที่เรารับก็พยายาม รักษาแนวคมนะครับ รักษาองศาของคมให้ดีๆ เมื่อรับฝั่งนี้มันก็จะเริ่มพับไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลองดูแนวคมของ หินตราห้าเสือนะครับ จะได้ประมาณนี้ นี่คือได้จาก หินห้าเสือนะครับ เป็นมีดที่ใช้ทั่วไปใน บ้านเรา นะครับ เป็นมีดที่ใช้อเนกประสงค์ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงของ หินตราตาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกันไหม ลองใช้ด้านเดิมนะครับ ที่เคยรับตาตา ตาตาเนี่ยมันจะผัดหน้าได้ดีนะครับ หินด้านหยาบ ถ้าถามความรู้สึกผมนะครับ ระหว่างตราตากับห้าเสือ ผมว่า ตาตานี่หน้าสัมผัสจะกินเหล็กดีกว่า เวลาเรามือลูบดูมันจะสักๆนะครับ มีความหยาบอยู่ แต่ถ้าตาห้าเสือมันจะ เวลาเรารับมันจะออกเป็นเหมือนกับจะลื่น นิดนึงนะครับ ลื่นนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับว่ารับไม่ได้เลยนะครับ ก็รับได้ อาจจะเป็นเพราะความแข็งของหินนะครับทำให้มันลื่น นะครับ เวลาที่เรารับด้วยห้าเสือ เสียงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันเหมือนลื่นแต่มันก็ยังกินเหล็กอยู่นะครับ แต่ว่า ความรู้สึกของหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันลื่น นะครับ ตาห้าเสือ ตาตา โอเค ตั้งคมได้ประมาณนี้นะครับ หินหยาบก็จะได้ประมาณนี้คม ดู อันนี้เป็น ตรา ห้าเสือนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้าเสือ ลาย ของคมนะครับ แก้มคม จะได้ประมาณนี้ สีด้านนี้จะเป็นตราตานะครับ แต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็เป็นรอย ของ หินที่มันกัดเข้าไปในเหล็ก อีกสุดท้ายถามว่าถ้าใช้หินด้านหยาบ2ก้อน หรือก้อนใดก้อนหนึ่งรับนะครับ มันจะสามารถกรีดกระดาษได้ไหม คมมีดของเรา ความคมมันเพียงพอที่จะกรีดกระดาษได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูว่าความคมที่ได้จากการรับด้วยหินหยาบๆ120 กริตนะครับ มันจะ กรีดกระดาษได้หรือเปล่า ก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น คมมีดจะเป็นฟันตั๊กแตนอยู่ นะครับ เพราะว่าหินมันหยาบมาก ก็จะเวลาที่เรา เฉือนกระดาษมันจะติดนะครับ เพราะว่าคมมีดมันยังเป็น เหมือนฟันกระดาษ เหมือนฟันตั๊กแตนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือยังกรีดกระดาษไม่ได้ ถ้ากรีดกระดาษถ้าไป เช็ดด้วยแผ่นหนังนะครับ อาจจะกรีดกระดาษได้ เพราะฉะนั้นระหว่าง2ก้อนนี้ ด้านหยาบ ของตราห้าเสือกับตรา ตานะครับ ผมว่า ตาตราจะพัดหน้าดีกว่านะครับทำให้รู้สึกว่ากินเหล็กดีกว่า ส่วนห้าเสือมันค่อนข้างจะแข็ง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยผัดหน้า แล้วก็อาจจะออกอาการลื่นนิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ สามารถตั้งคมได้ทั้ง2ก้อนนะครับ ก็ท่านใดชอบก้อนไหนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตามที่ท่านชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ